สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลบอกถึงกรณีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์พักโทษและมีกระแสข่าวจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ว่าการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบโรงพยาบาลตำรวจในขณะนี้ยังคงใช้กำลังตำรวจท้องที่ตามปกติได้มีการเพิ่มกำลัง แต่หากกลุ่มคปท.นำโดยนายพิชิตชัยมงคลหรือนายนัสเซอร์ยีมะจะเคลื่อนขบวนมาทำกิจกรรมที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจและเฝ้าสังเกตการการพักโทษและปล่อยตัวนายทักษิณตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้นก็จะมีกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและกำลังท้องที่เตรียมแผนรองรับไว้อยู่แล้วเพื่อรักษาความสงบและป้องกันไม่ให้กลุ่มมือที่ 3 เข้ามาก่อความวุ่นวายโดยจำนวนมวลชนคาดการณ์ว่าจะมีประมาณ100 คนตำรวจจะพิจารณาตามสถานการณ์แต่ขณะนี้ยังไม่ได้มีการกำชับมาตรการประเด็นใดเป็นพิเศษและยังไม่มีความจำเป็นต้องจัดโซนนิ่งให้ผู้ชุมนุมเพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากับรถปล่อยตัวนายทักษิณ ส่วนหากนายทักษิณพักโทษและกลับไปพักที่บ้านจันทร์สองล่าการรักษาความปลอดภัยที่บ้านจันทร์สองล่านั้นก็จะใช้กำลังตำรวจพื้นที่รักษาความปลอดภัยตามปกติของมาตรการอารักขาบุคคลสำคัญ ในฐานะที่นายทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตามปกติอยู่แล้ว จากการพูดคุยกับแกนนำคปท.เมื่อวันที่มาทำกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการชี้แจงพูดคุยประเด็นต่างๆว่าสามารถการแสดงความเห็นหรือแสดงออกภายใต้กรอบของประชาธิปไตยได้แต่จะต้องไม่ผิดหลักกฎหมาย นอกจากนี้ยังทราบว่ากลุ่มคปท.กำลังล่ารายชื่อ 20,000 รายชื่อเพื่อยื่นเสนอต่อประธานสภาตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและอาการของนายทักษิณก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สามารถกระทำได้แต่ตนเองก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่ผ่านมามีหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบทีมแพทย์แล้วหลายหน่วยงานยืนยันว่าทีมแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตซื่อสัตย์และโปร่งใส